เมื่อวานนี้ครับ ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ยิงบรูไนไป สิบเก้าศูนย์ บางคนบอกว่าเอ้ยยิงโหดไปเปล่า สงสารเขาบ้างไหม อะไรเงี้ยครับ พี่ต้อมคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
โอ้โห บอลระดับนี้นะครับ ไม่มีคำว่าสงสารแล้วนะครับ ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกนะครับ เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยก็ถล่มบรูไนไปนะครับ แน่นอนโจทย์แรกของไทยคือต้องยิงให้เยอะไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสถานการณ์ในกลุ่มนี้เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องชื่นชมน้องๆทีมชุดนี้นะครับ มี passion มากๆนะครับ ยิงเข้าแล้วยิงเข้าแล้วรีบไปเก็บบอลมานะครับ แสดงให้เห็นถึง passion แล้วก็หัวจิตหัวใจมากๆเลยนะครับ ซึ่ง ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่จัดขึ้นประเทศไทยเนี่ยจะเอาอ่าหนึ่งทีมนะครับ ก็คือแชมป์กลุ่มเนี่ยไปเล่นรอบสุดท้ายในปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า ที่ซาอุดิอาระเบียจะเป็นเจ้าภาพนะครับ ส่วนอันดับสองเนี่ยก็จะเอาห้าทีมจากสิบกลุ่ม เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ส่วนที่ถามว่าที่ยิงเยอะทำไมนะครับ ต้องยิงเยอะเพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวต้องวัดลูกได้เสียกับทางอินเดียนะครับ แน่นอนต้องวัดลูกได้เสียกับทางอินเดียเพื่อที่จะหากในนัดสุดท้ายเนี่ยที่แย่งกันเป็นแชมป์กลุ่มกับอินเดียนะครับ แต้มเท่ากันนะครับ ลูกได้เสียเราก็จะดีกว่านะครับ ที่สำคัญครับ ทีมชาติไทยต้องการให้บรรยากาศก่อนเกมกับอินเดียเนี่ยไม่กดดันมาก เพราะว่าถ้าจบสองนัดแล้วไทยนำอินเดียด้วยลูกได้เสียก็จะทำให้การเจอกับอินเดียเกมสุดท้ายเนี่ยมันคลายความกดดันได้มากกว่าการที่ต้องชนะอินเดียในเกมสุดท้ายนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ในกลุ่มดีนะครับ แข่งสองนัดไทยชนะสองนัดนะครับ ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ลูกนะครับ มีหกแต้ม ส่วนอินเดียครับ สิบสี่ ลูก หก แต้ม ฉะนั้นตอนนี้ลูกได้เสียเราดีกว่านะครับ ทำให้ความมั่นใจเรามีมากขึ้นนะครับ เชื่อได้เลยว่ามีความมั่นใจมากขึ้นแน่นอนในการเจอกับอินเดียนัดสุดท้ายนะครับ ส่วนคำถามที่ว่าอันดับสอง ห้า จากสิบ กลุ่มที่จะเอาห้าทีมเข้าไปรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ย ก็จริงๆแล้วการเจอกับบรูไนเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่ากลุ่มไทยเนี่ยทีมอันดับสองที่จะลุ้นเข้ารอบห้าทีมจากสิบกลุ่ม ต้องตัดผลงานการเจออันดับสุดท้ายออก ซึ่งคาดว่าในกลุ่มนี้ก็คงเป็นใครไปไม่ได้ครับ ก็คือบรูไนนั่นเองก็จะถูกตัดออกไปนะครับ ผลงานที่จะเจอกับทางบรูไน ก็ย้ำเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ด้วยนะครับ เพื่อที่จะคว้าแชมป์กลุ่มให้ได้นะครับ คว้าตั๋วไปเล่น ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า แข่งขันวันที่ สาม ถึง ยี่สิบ เมษายนนะครับ ปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพ นัดสุดท้ายครับ ยู สิบเจ็ด ทีมชาติไทยจะวัดกับอินเดียในการคว้าแชมป์กลุ่มนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือว่า สองทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชุดใหญ่ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ยู สิบเจ็ด รวมทั้งทีมชาติไทยในทุกชุดด้วยนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ